เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับ ARK Fantasy ของเราอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อ part ที่แล้วเราจบกันไปที่เกมหลุดแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีข้อดีเว้ย การที่เกมหลุดทำให้ทุกอย่างกลับมานะครับ ผมก็เลยเตรียมการแบบรอบคอบมากขึ้นนะครับ แล้วก็ warp ไดโนเสาร์มานี่หมดแล้ว อุปกรณ์มีหมดแล้วนะครับ อ่า นี่ออกไข่มาเพิ่มอีกแล้วเนี่ย ไอ้นี่ออกไข่บ่อยมากเลยนะเจ้านานานะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะยังขาดอีกเยอะพอสมควรนะครับสำหรับตรงนี้ที่จะต้องปรับแต่ง ฐานตรงนี้ผมว่าต้องขยายมาอีกสักล็อกหนึ่งเว้ยอ่ะเดี๋ยวขอขยายฐานก่อนแล้วกันนะครับ วาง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  high speed เลย จัดไป ผมเตรียมมาแบบเยอะมากอ่ะเรียบร้อย ประมาณนี้ก็น่าจะพอ ผมน่าจะขาดแค่เป็น railing นะครับ ตอนนี้ foundation ในนี้ยังเหลือเยอะอยู่เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวค่อยไปสร้างแล้วกัน ขอ railing เตรียมไว้ก่อนแล้วกัน railing อ่าจัดมาสักร้อยหนึ่ง โอเค แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาตัวนี้นะครับไปเล่นกัน ก่อนอื่นเลยเราต้องเตรียมจุดที่จะเป็นเวิร์กช็อปก่อน ซึ่งเวิร์กช็อปเนี่ยผมจะให้อยู่ข้างบน เมื่อกี้ผมไป demolish นะครับ จากบ้านนู้นมาแล้วก็จะมีวัตถุดิบให้เราสามารถผลิตของได้ เอาเป็น smithy มาก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ smithy หนึ่งอันนะครับ ผมจะผลิตเป็นปืน harpoon อ่าเรียบร้อย ของน่าจะมีครบนะครับ ปืน harpoon มีซีเมนต์นะครับซีเมนต์เออซีเมนต์ลืมเลยลืมซีเมนต์อย่างเดียวครับ เพราะว่าซีเมนต์นี่เอามาใช้ผลิตพวกไอ teleport อะไรพวกนี้หมดแล้ว แล้วก็ไฟเบอร์ใช้นี้ได้อ่าหนังนะครับมี เหล็กก็มีเหลือเฟือ เหล็กมาเหล็กนี่เอามาจากบ้านนู้นแล้วนะครับ แล้วก็ obsidian มีโพลิเมอร์มี obsidian นะครับ ต่อด้วยโพลิเมอร์ อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือไม้มีอยู่แล้ว เดี๋ยวซีเมนต์นี่เดี๋ยวไปผลิตใหม่ได้ไม่เป็นไร อ่าเราเตรียมครกตรงนี้ใหม่เลยสักสองอันเลยดีกว่ามั้งขี้เกียจลงไปข้างล่างแล้วนะครับ mortar เอามาสักสอง เอามาใช้ผลิตซีเมนต์นี่นะครับทุกคน อ่าลงไปสักสองครก เรียบร้อย ใช้เป็นชิตินเคราตินก็ได้ เดี๋ยวเราแบ่งกันนะครับสองครกนี้เท่าๆกัน stone stone จะแบ่งเป็นสามส่วน อ่ะจัดไป ได้สามห้าครกแรก ครกที่สองนะครับ stone อยู่ที่ห้าร้อยอ่าแล้วก็เคราตินก็น่าจะมีเหลืออยู่ชุดหนึ่งอ่ะจัดไป อันนี้ได้หกสอง อ่าเดี๋ยวเราลงเอาของเพิ่มได้ จากนกผมตัวนี้เมื่อกี้มีเยอะมากแต่ว่าผมลืมเอามา เดี๋ยวเอาชิตินมาก่อนโหชิติน แปดพัน เคราตินเท่าไหร่เคราตินเจ็ดสี่มีไปด้วยขอเลย มันมีอุปกรณ์เหล็กอยู่หลายอันอยู่ตัวนี้ ลูกดอกมีเป็นร้อยขอ วิเนื้อพรามโคตรเยอะ แล้วก็มีเหล็กหลอมแล้วกับน้ำมัน ซิลได้ใช้แน่นอน นี่แหละคือข้อดีของการที่แบบเราย้อน save เราจะได้ไม่ต้องผิดพลาดทางเทคนิคอยู่อ่าระหว่างรอเดี๋ยวพาตัวนี้ไปเล่น ตัวนี้เติมน้ำหนักกับ stamina เยอะๆหน่อย แล้วก็เลือดอุ้ยเลือดรีไวจังอะ เฮ้ยเลือดรีจรวดเลยตัวนี้ทุกคน โหดมากอ่ะ ทำไมเลือดมันถึงรีจรวดได้วะเนี่ย ขนอะไรเหมือนกับโดโดไวเวิร์นทุกอย่างนะครับต่างกันตรงที่ มันจะยิงหนามเว้ย พ่นไฟได้ป่ะเนี่ยคลิกขวาเหมือนคำรามมากกว่า กด C ยิงหนามนะครับ กด X เอ้ยกด X ใช้มือตบเว้ย แต่ cooldown นะท่านี้กด Q มีไหมกด Q ไม่มีอ่ะมีประมาณนี้กด X ข้างบนนะ ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรคลิกขวายิงหนาม ลองกด X อีกทีนึงไม่ติดนะครับกด C กด C กับคลิกขวาน่าจะท่าเดียวกันนะครับสำหรับตัว อาร์ โอ เค ตัวนี้ เดี๋ยวผมว่าผมจะลองพาไปสู้กับหนอนด้วย หนอนน่าจะสู้ได้อยู่มาอุ้ยโคตรแรง เมื่อกี้เวลเท่าไหร่เนี่ยเวลสี่ตัวนั้น จัดไปอันนี้กินหนอนมาแล้วหนอนมาแล้วเอาเด้อยากเจออยู่พอดีมาอุ้ยนี่ไงท่ากด X ที่เอามือตบนี่เลือดสาดเลยนะครับตอนนี้มามามาล่วง ตายหนอนยักษ์ครับผมเฮ้ย ให้ Angler Gel ด้วยเหรอ ตบนกอีแร้งโดนไหมไม่โดน ไอ้ยิงหนามนี่ยิงไปข้างหลังได้บอกว่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวกด C ดูดิไม่ได้ยิงไปแต่ด้านหน้า ถ้าเป็นอยู่กลางอากาศเนี่ยกดคลิกขวาก็ยิงหนามได้แต่ว่าที่พื้นไม่ได้ที่พื้นจะเป็นคำรามนะครับเป็นการขู่ กินไปให้หมดเลยกินไปให้หมดเฮ้ยมันฟาร์มนี่มาได้เลยนี่เมื่อกี้มันได้ของดีดมาเลยทุกคน เออแล้วก็วันนี้ผมว่าผมจับตั๊กแตนดีกว่า ตั๊กแตนไม่น่ามีปัญหาอะไรมาก อ่ะกินไปมาเด้ลอยลอยเลยมึงเคลียร์ที่เคลียร์ทางขึ้นบนเลย กลับบ้านก่อน เดี๋ยวมาจอดที่ลานกว้างได้ เราอยู่ตรงนี้แหละนะครับฐานบ้านเรานี่ <laughs> โคตรบางมากจริงๆไม่น่าจะรับน้ำหนักได้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริง ไม่มีเสาค้ำยันด้านล่างด้วย อ่าโอเค เดี๋ยวเราต้องมาทำการผลิตไอ้นี่ก่อนล็อกกันล็อตนะครับ seed น่าจะอยู่ที่ตัวนี้โอ้ไปแป๊บเดียวออกมาอีกสองฟอง นาน่าโอ้โหมึงขยัน featuring กันจริงนะสองตัวนี้ผลิตไข่เดี๋ยวโอ้โหเยอะมากรัวๆแล้วก็ raptor raptor นี่มึงไม่มีผัวไม่มีเมีย มึงไข่มาได้ไงวะเนี่ย <laughs> เอออยู่ตัวเดียวออกไข่มาได้เฉยเลย อันนี้เบอร์รี่ดำขอเหอะไฟเบอร์ แล้วก็ seed เอา seed seed หลุดหมดเลยว่ะ seed น่าจะอยู่ที่ม้าม้าน่าจะอยู่ด้านล่าง เออม้ามันตามผมอยู่ไง ผมต้องลงไปหาม้าก่อนด้านล่าง เดี๋ยวตอนนี้ผมว่าผมต้องเอาไอ้เครื่องร่อนเว้ยเครื่องร่อนขาด blue gem เฮ้ยขาดได้ไงอ่ะ จริงๆเราเคยไปเกาะที่มี blue gem ไม่ใช่เหรอ อ๋อหรือว่ารอบนั้นที่เกมมันหลุดไปหรือเปล่าวะ ทำไมถึงหายเฮ้ยแต่เกมมันเคยหลุดแค่ครั้งเดียวเนี่ย อีกครั้งหนึ่งอ๋อตอนเป็นพักนาเซียแล้วย้อน save ชัวร์ แน่นอนเลยม้าน่าอยู่ด้านล่างนี้เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ลงไปเอามา แต่ตัวนี้มันคีบไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็น wyvern ปกติมันจะคีบได้นี่ไงม้าผมนะครับล่อไอ้แรงไปสองตัว เดี๋ยวส่งมันไปข้างบน กินก่อน ถ้าเราอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับขอรีโมทมาเมื่อกี้ไม่ได้เอารีโมทขึ้นมาเซตไว้ที่ตัวที เอาพลังนี้ออกไปก่อน โอเค warp สู่ข้างบนข้างบนอันไหนวะเนี่ย อันข้างบนนี้รู้สึกว่าจะวางทีหลังงั้นต้องเป็นอันนี้ อ่ะ ลองดูไม่รู้ถูกหรือเปล่ายังจำพิกัดไม่ได้ไม่ได้ใส่ชื่อที ถูกไหมเนี่ย นี่มาไหนเนี่ยเอามาผิดที่ เดี๋ยวงั้นใส่ชื่อนี้ก่อน ตรงนี้เอ้ยจริงๆตรงนี้เก็บไปเลยก็ได้นี่หว่า เออใช่ตรงนี้เราไม่ต้องมาแล้วเราเก็บเลยเราได้ใช้ตรงอื่นได้ pick up ก่อน อ่ามันจะได้เหลืออันเดียวไม่งงเว้ยเออแบบนี้ไป wyvern มาได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเอาโอเคเนี่ย มาแล้วนะครับเรียบร้อยอ่าทีนี้ให้มันบินตามมาตามมาขึ้นบนตามมายังตามมาแล้วโอเคทีนี้ standby ตัวนี้ให้อยู่ด้านล่างหน่อย เราต้องมาที่คกเพื่อผลิตยากันแมลง ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะขาดอะไรบ้างคือตัวนี้ อ๋อน่าจะขาดเพลโอ้ยลืมไปอ๋อแต่มันเป็นผมก็ได้นี่หว่า ถ้าเป็นผมกูก็ต้องทำกรรไกรดิอ่ะงั้นโอเคไม่เป็นไรเอาแค่ seed seed มาจัด seed จัด seed จัด seed จัดมาให้หมดเลยเรียบร้อยครับผม ผมแค่ไปตัดผมก็คือเราไปผลิตนี่ก่อนกรรไกรข้างบน กรรไกรของน่าจะพออยู่แล้ว อ่าตัวนี้นะครับขาดแค่ flint กรรไกร เติมครับกรรไกรมาหนึ่ง ตัดผมครั้งหนึ่งได้เท่าไหร่วะเนี่ยกูยอมโกนหัวก็ได้ เพื่อให้ได้ของที่ต้องการมา เรียบร้อย ทีนี้เอากรรไกรมาใช้ก่อน โอเค หยิบมาตัดผมตัวเองนะครับโดยการคลิกขวา ทรงอะไรดีวะเนี่ยเลือกทรงก่อน ทรงนี้ไม่น่าเหมาะ ถ้ายาวเป็นอะไรวะทรงนี้มันเลื่อนไม่ได้นี่หว่ามันยาวไม่พอเป็น ponytail แล้วกัน นี่อ่า ไว้ยาวๆไม่ได้เหรอ มันต้องรอให้ยาวก่อนงั้นกูตัดก่อนเอาตัดไปก่อนครับเรียบร้อยได้เจ็ดอ่าพอพอดีอ่ะทีนี้เติมของนะครับซีโทนอนมีล็อกกะล็อตต้องใส่นี่ก่อน เอาซีมาใส่ก่อนเออเมื่อกี้ก็ลืมหน้าใส่ซีไปเลยทีเดียว จัดไป แล้วก็เปิดเครื่องดิเอา เครื่องใช้งานไม่ได้เดี๋ยว deactivate ก่อนแล้วก็เปิดใหม่ อ่าเรียบร้อยอ๋อพอออกเกมไปรู้สึกว่าเครื่องจะเน่าครับ ต้องปิดก่อนแล้วค่อยใช้ทีหลัง ทีนี้ล็อกกะล็อตมาและมาตรึมและเอามาอยู่ที่เลขศูนย์นี้เติม ทีนี้ก็ขาดแต่ narcotic อย่างเดียวเรียบร้อยเสร็จอ่า Dead Worm Horn มีแล้วเมื่อกี้นะครับไปฆ่ามาแล้วใช้อันเดียว เดี๋ยวจับเบี้ยวเยอะๆเลยดีกว่า มาแล้วยาฆ่าแมลงหนึ่งโอเคเสร็จ ใช้เลยดีกว่ามั้งเฮ้ยเดี๋ยวค่อยใช้ดีกว่า เอาไงดีเอาไว้ที่เลขสองก่อนอ่าโอเคแล้วก็ pickaxe เตรียม มันต้องใช้ที่ขี่ไหมไอ้ตั๊กแตนน่าต้องใช้มั้ง เดี๋ยวลองดูก่อน mantis นะครับ ผลิตที่ตัวได้เลยไหมอันนี้ manta ไล manta mantis อันนี้โอเคมีหลายอันมาก เรียบร้อยเสร็จเอาตัวอะไรพาไปจับดีวะตัวนี้พาไปแล้วกัน ตัวนี้บินไวกว่าแล้วก็คล่องกว่าเพราะใส่ costume ไปแล้ว เดี๋ยวหาแถวบ้านนี่แหละ รู้สึกว่าด้านหลังนู้นน่าจะมีเยอะกว่าเดี๋ยวตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ตั๊กแตนเยอะนี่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 ตรึมครับตรึม ต้องดูเลเวลก่อน หูมันเต็มไปด้วยอีแรงอีแรงก็มีมีนี่โอ้ยหนักหน่วงหนักแน่น มาเด้ มาเด้กินให้หมดเอาตายหมดเลยทีนี้มึง ซวยเลยตั๊กแตนหาย เดี๋ยวหาใหม่ข้างหน้าอีกหลายตัว มีตัวแบบเลเวลน้อยๆทั้งนั้นเลยว่ะเลเวลเยอะไม่ค่อยเจอ เนี่ยเลือดแค่ไม่กี่ร้อยเองหรือมันเป็นเลือดงูหรือไงวะ ตัวนี้เลือดเจ็ดร้อยเจ็ดสิบไม่เอาอันนี้เลือดหกร้อยห้า ไอ้บอสก็อยู่บอสน่ากลัวมาก ข้างหน้านู้นเท่าไหร่ข้างหน้านู้นน่าจะสามร้อยกว่าเดี๋ยวลองฆ่าดูก่อนเลเวลเท่าไหร่เลเวลอุ้ยเลเวลเป็นร้อยเลยเหรออ๋อ ถึงเลเวลเป็นร้อยก็เลือดน้อยเหรอเนี่ย อันนี้สองร้อยเจ็ดสิบห้าอันนู้นหกร้อยอันนี้น่าจะเยอะ อันนี้สามสองเอ้า แล้วตัวเลเวลร้อยทำไมเลือดน้อยจังวะหรือว่ามันไปติดตัวเลเวลน้อยที่บังหน้ามันอยู่ ชัวร์งั้นแสดงว่าหาตัวเลเวลเยอะได้เดี๋ยวหาใหม่ จะจับทั้งทีเอาให้คุ้มครับ มีไหมมีไหมตรงนี้ตรงนี้ไม่มี มีแต่เลเวลน้อยทั้งหมดเลย โอ้โหเซ็งเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องเอา Death Worm Horn มาด้วยนี่หว่านี่แหละข้างหน้านี้น่าจะเยอะ ตัวนี้สี่สิบนะครับ มันต้องไป up level ก่อนมันถึงจะมองเห็นชัดว่ะ stamina ก่อนแล้วก็เลือดเอาเลือดไปก่อนเลือดได้แค่ แปดพัน speed ไม่ต้องแล้ว งั้นเอา damage ไป damage ไปหมื่นหนึ่งไม่รู้จะแรงประมาณไหนนะหมื่นหนึ่ง อ่าทีนี้ส่องเห็นแล้วเว้ย สี่สิบนะครับเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองก็พอได้เอามันเปลี่ยนมาจับด้วย spoiled meat ได้แล้วเหรอใช่เหรอวะ คือ spoiled meat มาด้วยทุกคน ไม่แน่ว่ะอ่าลองดูแล้วกันนะครับเอาละทุกคนเดี๋ยวใช้ยากันเลยลองจับด้วยเนื้อเน่าดูก่อนนะถ้าจับด้วยเนื้อเน่าได้นี่จะดีมากตัวเลเวลเยอะน่าจะเป็นตัวด้านหน้านู้นหรือเปล่าเดี๋ยวมันขึ้นทิกไอ้ตะขาบนี่อยู่ได้กล้องมันเออเอออยู่ในตอนเนี้ย ลงไปเลยดีกว่านั่นไงเจ็ดสิบสอง ขึ้นมาแล้วตัวนี้ตัวนี้เออเอาตัวนี้แหละใช้อันเดียว หลบหลบหลบมาด้านหลังโอ้ยไปอัดนกกูอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนกนกนกไปอ้าวตายหาหมดเลยเกลี้ยงหมดเลย ไอ้บ้า เหลือไม่เท่าไหร่เหลือแปดสี่อ่ะแปดสี่ได้ไปนู่นเลย ให้ไปนู่นเลย ไปไปไป ไปที่ไหนก็ไปอย่ามาอยู่แถวนี้ ใส่ได้ป่าวะ ลองดู เอาไม่ได้นี่มึงหลอกกูนี่ว่าโธ่ คือขึ้นของมาจริงแต่คือ จับไม่ได้ น่าต้องใช้ Death Worm อย่างเดียวนั่นแหละไอ้เขาแรดเขาอะไรนี่ก็ไม่น่าใช้ได้ งั้นเดี๋ยวกลับมาเอาก่อนเมื่อกี้ลืมจริงครับ นี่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  wyvern เราอยู่นี่เฮ้ยไอตัวนั้นกำลังจะเข้ามาแล้ว ไอตัวนี้สู้ได้ปะเนี่ย เพราะว่าถ้ามันเข้ามานี่ยุ่งนะตัวนี้เลือดสามแสน ลองอัด damage ให้สุดดูเดี๋ยวเอาไปบวกกับตัวนั้นดู Death Worm Horn อยู่นี่ใส่เลขศูนย์ต้องฆ่าตัวนั้นก่อนเว้ย มาไปลุยครับไปลุยพร้อมแล้วยิงหนามก่อน หนามยิงเข้าบ้างเปล่าไม่รู้โดนครับอุ้ยแรงเอื้อ มาตบทีเดียวล่วงเลย โอ้โหโคตรโหด เอาละทุกคนตอนนี้ผมมาถึงแล้วครับเดี๋ยวให้ตัว อาร์ โอ เค มันลุยของมันเองนะ มันตายป่ะมันไม่สู้นี่หว่าเพราะไม่มีคนขี่มันก็หล่นเลยเนี่ยมันสลบหรือไงวะทุกคน ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ทำไมไม่สู้อ่ะ ไม่สู้ไม่ตามไม่อะไรเลยว่ะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ต้องเอาซ่าคืนก่อนครับโอเคนี่เอาของคืนมาหมดแล้วเรียบร้อยตัวนี้ดีมาก แล้วก็เดี๋ยวผมต้องเติมเลือดผมไปอีกว่ะ อ่ะอัดเลือดไปได้น่าจะประมาณเก้าร้อยกว่าเมื่อกี้ ถ้ามองไม่ผิดนะครับ แล้วก็เราจะได้ส่องกล้องดูตัวนี้ว่ามันเป็นอะไรทำไมไม่สู้วะเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยยังไงวะเนี่ยกูอยู่โคตรไกลเลยนะยังโดนกูปิวอีกรอบกลับมาอีกสักรอบครับรอบนี้หวังว่ามันจะตีเราไม่โดนอีกแล้วนะ ถ้าโดนรอบนี้กูไม่ไหวแล้วนะอ่ะไอ้นั่นเริ่มบินแล้วเก็บซากคืนมาครับเดี๋ยวตอนนี้เราต้อง เปลี่ยนแผนนิดนึงเพราะว่าไม่มีใครไปตีมันเลยเนี่ย เฮ้ยมึงสู้มันหน่อยดิเออสู้แล้วเริ่มสู้แล้วทุกคนตอนนี้ พอได้บวกพอได้บวกเอื้อเอาโดนกูอีกแล้ว กูว่ากูอยู่โคตรไกลเลยนะเนี่ยตัวใหญ่มันตีวงแอเรียนี่มึงสักสามโลไปเนี่ยไอ้บ้า ยังฆ่าไม่ได้เหรอ ลุยบวกแม่ง ถ้าจะต้องตายทั้งบ้านเพื่อฆ่ามึงตัวเดียวกูก็เอาอีเวนเอ้ย โอ้โหหน้าอย่างดุ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ขึ้นไปเอาของไม่ได้ไม่ใช่อะไรต้องไปวิ่งอ้อมอีกขึ้นข้างบนก่อนขึ้นฐานก่อน นกตายไปตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนกเรา มันจะตีอีกแล้วเนี่ยเอาโอเคหายด้วยเอาโอเคตายด้วยเหรอ ใช่เหรอวะไม่น่าเป็นไปได้นะเอาโอเคจะตายเพราะเอาโอเคมันโหดกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด เอาละมาถอยมาครับ เอาโอเคหายจุ้ยเลย อ๋อนั่นไงอยู่นั่นไง มันเหลือเลือดอีกนิดเดียวมึงก็ไม่ยอมสู้ สู้ดิสู้ดิ มันไม่ลุยว่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะวางเตียงก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าไม่มีเตียงนี่ลำบากเติมหนังก่อน ลืมเตียงเลย มันตีโคตรไกล เตียงมาเตียงโอเคเรียบร้อย ไปครับขึ้นบน ยังไม่มีห้องไม่มีอะไรลงเตียงไปโง่ๆก่อนอันหนึ่ง มา แล้วก็ทีนี้เตียงนะครับวางเอาไว้มุมนี้อ่ะเกิดได้แล้วต้องหาตัวที่จะไปกำจัดไอ้ยักษ์นั้นให้ได้ ไอ้นี่ได้ไหม ไอ้นี่น่าจะโหดอยู่เหมือนกันเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้เลือดอยู่เท่าไหร่อะตอนเนี้ยสี่พันกว่าไม่พอเว้ยเติมไปแล้วเจ็ดหมื่นอุ้ยแต่รีเลือดช้ามาก เจ็ดหมื่นไม่น่าไหว งั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยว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 เราถอยก่อนขอคอซูมได้ไหมห้าร้อยจะได้วิ่งไวๆหน่อย วิ่งช้าเหลือเกินเบื่อเวลาวิ่งช้าโอเคใส่คอซูมไปแล้ว ไวไหมไวแล้วเออแค่ไวก็พอแล้ว อ้อมมาอ้อมมาสั่งให้ไอ้เนี่ยลุยไอ้ตัว อาร์ โอ เค สู้ได้อยู่ตัวเดียวแม่งแต่ไม่ยอมสู้จัดไปเด้มึงอย่าขวางกูจำลอยมาเลยครับ เอื้อตายเลยไอ้เวน ตายโง่ๆอย่างงี้เหรอ โอ้โหเมื่อกี้ผมกระโดดไม่ทันมันลอยต่ำแต่มันเสือกแบบยังไงวะมันก็สูงอยู่ดีเพราะว่าเราเพิ่มเลือดไปเยอะได้แหละเอาลุย ลุยไปดิเอายิงหนามไปข้างหลังอีกเวรกรรม มึงจะไหวกับเขาไหมเนี่ย เร็วเร็วเร็วมันตีแรงนะน่ะแต่มันไม่สู้เฉยๆหรือมัน stun อ๋อมันโดนที stun เลยเว้ย อ๋อที่มันนิ่งคือ stun บวกบวกเออเออเออกินกัด เหลือแสนเดียวเนี่ย อีกแค่แสนเดียวเท่านั้น โอ้ยทุกครั้งที่ตีคือ stun หมดแล้วไอ้ข้างหลังนั่นมีแววว่าจะมาลุมด้วยครับตอนนี้เอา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 ได้อยู่อุ้ยท่ากัดโคตรแรง เร็วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวกัดเอ้า ปั้มโดนตรงนี้ผมไม่โดนว่ะเออหน้าแปลกเมื่อกี้ผมก็อยู่ระยะประมาณนี้เสือกโดนเฉยเลยถ้าไม่มีคนสั่งการมันก็จะไม่กัดด้วย เดี๋ยวฆ่าดูนะว่าจะได้อะไรบ้างอีกทีเดียวเร็วปั้มเรียบร้อยตาย อุ้ยได้พลังเพียบเลยนี่ว่าเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้พลังออร่าที่เราได้มามันอยู่ไหนมันอยู่ที่ตัวเราเลยไหมหรือไงหรือต้องผลิต ไม่เห็นมีเลยว่ะ ต้องไปเอาที่ซากกูก่อนไหมเนี่ย แล้วนี้อะไรมันเต็มไปหมดเลยวะโอ้โห มันน่าจะเป็นของในการจับ พวกบอสแน่นอนเลยผมว่า โอเคลงล่างกันเดี๋ยวขี่ตัวนี้ไปวีว่า วีว่านี่ตกจากที่สูงพอได้อยู่โดดจ้ำลงมาเลยนะครับแต่เพื่อความชัวร์กูโดดลงก่อนดีกว่าอ่ะโดดลงก่อนแล้วกัน โอเค ของเราอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ไอ้ยักษ์มีซากเหลือไว้ให้บ้างไหมเนี่ยนี่ไงซากมันตรงนี้เดี๋ยวต้องไปดูซากมันนะครับว่าให้อะไรบ้าง อันนี้ของผมใครมาแดกไปแล้วไม่รู้ ทิ้งของเก่าก่อน เก็บมาเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นของแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย อันนี้นี่ไงของแปลกมี artifact เพิ่มมาให้แล้วก็มีอาวุธติดกับหุ่นยนต์หรือเปล่า อ๋อมันเป็นเอ่อ Colossus Core ครับเหมือนกับว่าชิ้นส่วนตัวเนี้ยใช้ประโยชน์ได้ครับทุกคน อ๋อมันสามารถที่จะเอาไปผลิตเป็น โคลอสซัสได้หรือไงวะเนี่ย to make a Colossus of your own เฮ้ย ไม่แน่ว่ะลองพิมพ์ดูนะโคลอสซัสเจอป่ะ ผมไม่เจอไว้ทุกคนแต่ว่าผมเชื่อว่ามันต้อง craft ได้แต่มันจะซ่อนอยู่ในตัวอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน นั่นด้านนู้นจะมาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บซากอันนี้ก่อนซากมันเก็บได้ไหม ซากมันแทะไม่ได้เลยเฮ้ยข้างหลังอันตรายเฮ้ยกูติดเร็ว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 ออกมาก่อน ตัวหนักด้วยเดินแทบไม่ได้เร็วไอตัว อา โอเคมานี่ ถอยมาถอยมาน้ำหนักก่อน damage เลือดโอ้โหเลือดก็น้อยเหลือเกิน นี่โดนฟาดทีเดียวตายเนี่ยนกกระจอกเทศผมเนี่ย วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาตัวนี้สายหนีครับไม่ใช่สายบู๊สายบุก ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวผมต้องอัพไอตัว อา โอเคนี่แม่งให้โหด โอเคผมจะไปฆ่าไอตัวยักษ์นั่นอีกรอบนึง เราจะเน้นจากการสู้ระยะไกลมากกว่าที่จะเข้าไปบวกโง่ๆเราจะยิงหนามเข้าไปนะครับยิงหนามก็โดนได้เอาละล็อกเป้าครับยิง missile ครับ missile หนามโดนไปเนี่ย เล็งเป้าผมว่าเล็งตรงนะแต่ไม่รู้จะโดนหรือเปล่าโดนแล้วโอ้โห กว่าจะโดนครับลูกดอกแบบเดินทางไกลมากแต่แรงแล้วเนี่ยอู้สุดยอดโคตรแรง เอาเด้มาเด้มึงเดี๋ยวจังหวะที่มันจะใช้ท่าเราถอยเลยแล้วแต่ละตัวมาแม่งโอ้โหเลเวลร้อยยี่สิบโอ้ยสุดยอดสะใจวัยรุ่นว่ะ แล้วถ้ากัดธรรมดาจะแรงกว่านี้ไหมถ้าบินไปกัดแล้วก็หลบได้เปล่าวะลองดูลองดู กัดดูอุ้ยกัดไม่เท่าไหร่ โอเคงั้นใช้หนามก็ได้ ระวังระวังระวังท่าตบโอ้ยท่าตบสุดยอด ยิงครับพลังหนาม ยิงไปแล้วล็อกเป้าที่หัวครับโดนโดน นอนๆเลยโคตรแรงแต่มันต้องให้โดนหลายๆลูก ผมสังเกตดูมันจะโดนสองฮิตนะครับแกมมาก่อนมาทีสุดท้ายแล้วผมว่ายิงเร็วไปเปล่าไม่ไปหนาไม่ไปปั๊บร่วงเรียบร้อย ได้โคลอสซัสคอมาครับ เสียดายไม่รู้วิธี หา engram มันต้องพิมพ์คอหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองพิมพ์อีกทีนึง ตอนนี้เรามาฟาร์มที่ตัวมันก่อนว่าตัวมันมีอะไรบ้าง อ๋อตัวมันไม่มีอะไรเลย ตีไม่ได้มันไม่เหมือนโกเลมเว้ย อ่ะทีนี้ผมขึ้นบ้านก่อน นกกระจอกเทศนี่เอาไงดีวะเนี่ย ตามมาตามมาแต่รีเลือดพอสมควรแล้วนะครับเกือบจะเต็มแล้วอ่ะตัวนี้ยิงหนามใส่แตก แตกเลยแตกเลย บ้านเราที่เคยเป็นบ้านที่ปลอดภัยก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เนื่องจากโคลอสซัสมันเริ่มจะมายึดกันแล้วเอาละทุกคนก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับไปจับตั๊กแตนกันต่อดีกว่า เมื่อกี้ก็ไม่ได้จับตั๊กแตนเลยทีเดียวผิดพลาดทางเทคนิค นั่นไงข้างหน้าอีกนั่นหลายเลเวลหลายตัวเลยทีเดียว สูงสุดเท่าไหร่สูงสุดห้าสิบหก ห้าสิบหกยังก่อนแล้วกัน งั้นไปต่อเอามากกว่านี้เว้ยเอาละข้างหน้านี้เลเวลแปดสิบสี่ครับตัวนี้ได้อยู่โอเคไปกันเลย วิ่ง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 ต้องไวหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหาอีกตัวอื่นมาวุ่นวายอีกอ่าเรียบร้อยได้แล้วใส่ที่ขี่แมนติสครับผมแมนติสแมนติสเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์หาดีกว่าเดี๋ยวหาไม่เจอโอเคเรียบร้อยเสร็จ มาแล้วต้องแบบนี้เด้ น้ำหนักไปก่อนเลยข้างหลังข้างหลังลบเร็วลบ ลบก่อนเอาโอเคช่วยทีโดนลมเอาสั่งลุยไม่ลุยอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เป้าไม่โดนไปบวกหน่อยเออยิงหนามครับตายครับตัวนู้นด้วยตะขาบนู้นด้วย อันตรายมากเลยเนี่ยกูมากับพี่เบิ้มเว้ยวันนี้ไม่ต้องกลัวใครเอาเฉาะไปเฉาะไปมาเลย เรียบร้อยล่วงหมดแหละตะกแตนนี่คือข้อดีแม่งใส่อาวุธได้เว้ยทุกคนใส่อาวุธหอกให้มันดีกว่า นี่เอาเฮ้ยไม่เข้าเข้าไปดิเออเรียบร้อยนี่ตะกแตนถือหอกมามามา โอ้ยสุดยอดนี่มีท่าพุ่งฟันด้วยเดี๋ยวส่งตัวนี้กลับบ้านก่อนว้ามันกลับไปเลยผมจะเดินไปเองเว้ยเพราะว่าผมมีภารกิจเก็บเลเวลกับตั๊กแตนตัวนี้ อ่ะไปเฮ้ยเมื่อกี้ส่งไปไหนเนี่ยร้าน remote location เหรอ น่าจะเป็นที่ที่เรามาปะ หรือว่าจะไปไอ้บ้านที่เราพังไปแล้วก็ไม่รู้ ช่างมันเดี๋ยวค่อยไปหามั่วไปหมดแล้วตอนนี้ข้างหน้าพุ่ง พุ่งมาชาร์จโอ้ไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยทำไมอืดจังเนี่ยเป็นแค่แมลงเลือดโง่ๆเจ็ดสิบห้ามึงรอดได้ไงวะ อะไรวะเนี่ยอย่างนี้ไม่ไหวเติมเลยหรือว่าหอกกูเบา หอกเบาเหรอเอาเอาบีบินมาล่อบีบินมาล่อ หอกเบาแน่นอนเลยปิดไอ้นี่ก่อนปิดกล้องก่อน speed ตอนนี้ยังช้าอยู่ขอคอซูมไปเลยดีกว่าได้ไวๆนิดนึง ห้าร้อยอ่าไม่ต้องเพิ่ม speed อยู่ มาเลยทีเนี้ยโว้ยมันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ไวๆแบบนี้ชอบมาด้านหน้าพุ่งตีเฉาะพุ่งได้ไกลเว้ยมาโอ้โหโอ้โห มาเลยนักรบแห่งสปาร์ต้ามาแล้วมาแล้วเฉาะให้หมดเฉาะให้หมดเฉาะให้หมด ถ้าเราใช้ขวานนี่มันจะฟาร์มมาได้ด้วยบอกว่าอ๋อนี่อันนี้ก็ฟาร์มได้เนี่ย อ่ะมามามา เฮ้ยกูใส่กรงเล็บปีนได้ป่าวะ กรงเล็บ claw ตัว tech อะเดี๋ยวดูก่อนดิ craft ได้เลยป่ะ ตอนนี้ engram โผล่ขึ้นมาตรึมเลยมีแต่ tech อันนี้ที่ craft ได้อันนี้ขาดอะไรอ๋อขาด graphene fiber เอาไปใส่ในนู่นมาแล้ว ไม่รู้ว่าไปใส่โต๊ะไหนกันแน่ลืม เก็บไข่นี้มาก่อนไข่แล้วเนี่ยโคตรสวยเอาเอาเอา bug เฉยเลยทุกคน อะไรวะเนี่ย bug ลอยอ่ะเดี๋ยวมีวิธีเอานี่ปั่น อันนี้ปั่นก่อนอ่าหายเฮ้ยอุปกรณ์นี้ช่วยแก้บั๊กได้ สุดยอดมาด้านนี้จัดต่อปิดแกมมาก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้พอปิดแกมมานี่ร้อนแรงมากร้อนแรงแผดเผาเหลือเกินข้างหน้าพุ่งชอ จริงๆแล้วปกตินี่ไอหอกมีโอกาสแตกนะตีตะขาบนะครับเมื่อกี้ไม่แตกได้ไงไม่รู้ มาด้านนี้เฉาะเข้าไปจังๆ เดี๋ยวดูอาโอเคมาเปล่าถ้าไม่มาแสดงว่ามึงไปผิดที่แล้วเนี่ย อ๋อเครื่องนี้พังไปเลยนี่หว่า โอ้ไอ้บอสตีเครื่องแตกเลยนี่ทุกคน ว่าแล้วว่าทำไมแบบผม warp มาเมื่อกี้มันไม่ขึ้นตรงนี้ เครื่องพังและ แสดงว่าเราต้องวางเครื่องเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ แล้วไอ้ last location มันพาไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยววาง teleport ก่อน วางไว้ข้างบนนี่แหละตรงกลางนี่เลยนะเดี๋ยวต้องขยายบ้านเพิ่มเติม ไม่งั้นนี่ area น่าจะไม่พอ ผมว่ามันต้องไปโผล่ด้านนู้นแน่นอนเดี๋ยวผมไปดูมันก่อนดีกว่าผมจะทิ้งพี่น้องและพรรคพวกไม่ได้นะครับ เอาละโดดมาโดดลงก่อน เดี๋ยวตายอีกอ่ะโอ้โหตัวผมเสียโคตรเยอะ แสงนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีบางอย่างเรืองแสงตรงนี้ครับมันคืออะไรอะ Predator Aura อ๋อนี่ที่ได้จากบอสหรือเปล่าวะ นี่ไงเก็บมาเลยครับ เป็น Crafting Orb นะครับผมเอาล่ะตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบว่า อุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการแบบ ผลิตของทุกคนอ่าเป็นการ enhance ใช้ร่วมกับ core item ก็น่าจะเป็นตัวนี้เพราะตัวนี้มันเป็น core นี่แหละสองอันนี้แหละน่าจะใช้ในการผลิตโคลอสซัสได้แต่ประเด็นคือมันไม่ได้บอกว่าผมต้องไป craft ที่เครื่องอะไรผมก็เลยงงอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราไปเอาไอ้ตัวมังกรน่าจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ ถ้าไม่ผิดพลาดทางเทคนิคนะวิ่งไปเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขออ่าข้างหน้าพุ่งเฉาะเข้าไป นี่แหละท่านี้โคตรเท่ ไอ้ไข่ขาวๆนี่ไข่งูเว้ย งูมันไข่ไว้เต็ม ยังอยู่ไหม ไอ้ตัว อาร์ โอ เค มีเปล่าถ้าไม่มีนี่บรรลัยแล้ว มีไหมเนี่ยอยู่ <laughs> ยังอยู่เว้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยนี่เทเลเบิร์ดไม่ใช่เหรอเอาเอาเอาจะบวกจะบวกเฮ้ยเฮ้ยโดดเลยเดี๋ยว อยู่ข้างหลังเสือกโดดเลยเฉยเอาไปกลับบ้านกันวันนี้ภารกิจแค่นี้พอเหนื่อยกับไอ้ยักษ์ใหญ่เหลือเกิน ไปครับดูดิว่าจะหล่นกันหรือเปล่าเวลาขึ้นไปบนแท่น ได้ไหมได้อยู่เอ้ยโอเคอยู่นี่แต่มีติดกันนิดนึงเอาไปมึงหลบหน่อย อ่าเรียบร้อยครับผมโอเคทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็ถือว่าภารกิจเรานะครับสมบูรณ์แล้วยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ